ล่า
สอง
มึง
เมีย อือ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 
เอออย่างนี้
เมียเหมียวที่เมียเหมียวอ่ะ
เฮียเหรอมานี่มา
ของความรู้สึกช้า
อุ้ย
อุ้ย
กัมพูชา
มันต้องอึอึคนละคำอึอึแบบอึ
โอเคโอเค
จะอึอย่างเงี้ย
โอเค
แล้วคนนี้คืออะไรติดใจ
เออร้องให้เขาฟังเลย
มาอย่า
ใช่
กู
สอง
คน
ล่า
เมีย
มึง
อือ
ร้อง
อือ ถามว่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
มีค่ะเซเว่นค่ะเซเว่น
ตายละ
เซ
ทันวะ
เว่นค่ะ
ไปกินสเต็
เปลี่ยนคนมั่ง
เซเว่นไหมคะ
อุ้ยอุ้ยเสียงฟังแล้วแบบเสียวมาก
เอ้ยน่าเกลียดคอยโดนแบบไหม
เราขอขี่เองหน่อยได้ปะ
น้องไปกินสเต็ปซิเวอร์มาน้องพนักงานเซเว่น
ขอขี่หน่อยได้ไหม
เสียงน้อง
ใครขอขี่วะ
น่าเกลียดมากเลย
เอ้ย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 
กินยาแก้ไอก่อน
อยากแดกอะไร
ฮัลโหลฮัลโหล
เสียง
อุ้ย
อย่าให้กูต้องลาเดี๋ยวไม่ได้ตายเราไม่ต้องคอย
เซเว่น
โอ้โห
โคตรเดินหนี
สวัสดีเจ๊ตัวขาว
ทำไมเสียง
เจหัวขาว
พี่อะ
บ้าง
เต่าเขาไม่ใช่หอหีบตาเต่าเขาไม่ใช่หอหีบ
เสียงเป็นไรอ่ะ
เสียงเป็นคน
มันอยู่ใกล้จังวะ
เสียงมันคือกล่องเสียงไม่ใช่หรอมันจะเป็นคนได้ไง
น้องไปซื้อสเต็ป
คอแห้ง
เอาเอาใหม่เอาใหม่
ไปซื้อสเต็ป
คอแห้ง
กิน
กินน้ำดิ
ใช่
คนละคำอย่า
ก็กินน้ำดิ
ขิงไม่พูดอ่ะเอาใหม่
ไม่
เอ้า
เอาใหม่ เอาใหม่หนึ่งสองสามอย่า
ใช่
กู
ไม่ละ
สองสอง
เดี๋ยวกูต้องล่าเดี๋ยวพวกมึงเนี่ยที่ยืนเนี่ยเดี๋ยวพวกมึงมาตั้งคันไงไอ้ควายพวกตายแม่เย็ดไอ้ที่หน้าหี
โดนแบนไปที่เป็น
อะไรของมัน
คืออะไรวะ
เขาเขายอมที่เพื่อด่าพวกเราอะนะ
มึงอะไรจัง
อาบังอาบังอาบังฟังเพลงเปล่า
อาบัง
นี่สรุปเสียงเองเป็นไรเนี่ย
เมียมันจริงจะมา
สวัสดีค่ะ
สรุปเสียงเองเป็นอะไรเนี่ย
ใครก็ได้มาหาหนูหน่อยคนหนึ่งใครก็ได้มาหาหนูหน่อยคนหนึ่ง
เสียงเป็นหญิงหรือชายเป็นชายอะไรเอง
อ่ะบางอยากฟังเพลงเปล่า
อาบังเรามาจากอินเดียจากลูกจากเมียมาขายหน้าดีนอนมาโทรศัพท์เป็นระเบิด
ไม่เอาเพลงใหญ่กูต้องลาดี
เปิดหาพ่อมึงไงสัตว์เปิดหาพ่อมึงอะเปิดหาพ่อมึงอะเปิดหาพ่อมึงฟังไอ้พ่อมึงตายแม่เย็ด
ฉันหน่อยว่า e บวก e เท่าไหร่
อีตัวนี้แหละที่มันบูทใหม่อ่ะ
ทำไมหรอ
เรื่องของมันจะบูทมาหาพ่อมึงเอ้ยคุณไปวะ
ทำไมมันวาร์ปได้
มันมันบินป่ะ
เอ้ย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 
แม่งกูย้ายแมปแล้ว e บวก e เท่ากับ e เหี้ย
โอ้โห
เอ้าแล้วดูมันด่ากูมันเต็มไหมเนี่ยอีเด็กเหี้ย
โอ้โห
อุ้ย
วันนี้มี
อุ้ย
ครับจีนครับ
อุ้ย
เดือดเดือดเดือด
วันนี้มีแต่คนฟรีไหมวะบันเทิงยัง
เดี๋ยวฟังยังเจไปก่อนอยู่ไหนแล้ววะ
อุ้ย
เฮ้ยเอาคนใหม่บ้างสิ
โดนแบนมายังโดนแบนมายัง
น้อง น้องน้องพี่อยากจะบอกว่ามีร่างทรงก่อหลังน้องอ่ะ
ฮะ
พี่อยากจะบอกมีคนร่างทรงก่อหลังน้องอ่ะเนี่ยร่างทรงเนี่ยใส่เสื้อสีชมพูเนี่ยก่อนหลังน้องเลยอ่ะ
งั้นไปเกาะหลังพี่บ้างไป
พี่เตย
อะไร
อุ้มเลยเฮ้ยเฮ้ยแบทแมนปะ
เปิดเปิด
พี่เตย
ใช่ใช่ใช่
แมว
คนเดียวกันเนาะ
เมียวเมียว
อี
เมียว
แมวน่ากลัววะ
เอา
มีข้าวปะ
ดี
เอาเจ๊กูหิวอ่ะเมียวเขียว
ไม่มวนอะ
มี
อะไรบ้าง
เว้ย
ๆไม่ใช่คนเดียวกันหรือเปล่า
มึงจะพากูไปหาข้าวไหมเนี่ย
ไอ้แบทแมนไง
แบทแมนไหนวะ
น่าเดินไปดิ
รู้แล้วเห็นแล้วหมายถึงที่ไปด่ากับมันตอนไหน
เฮ้ย อะไรเนี่ย
อันนี้แมวหรืออึ่ง
โหลพี่
แม่ไม่น้อง
เมื่อเมื่อกี้ผมไปคุยธุระมา
อาบังมาจากอินเดียจากลูกจากเมียมาขายโรตี
ไม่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  อาบังมาจากอินเดียขายลูกขายเมียเพื่อมากินโรตี
เออเลย
บังบังถามอะไรตอบดีๆนะดูหลังบังด้วยนะแล้วพวกเราทุกคนละเอียด
มานี่มา
อุ้ย
เออนะ พูดดีๆนะ
บังถามอะไรตอบดีๆนะ
บังเป็นพีชีพ
ตอบไม่ดีแล้วหายมู
เออ
เธอชอบคุมหลีไหมอ่ะ
บึ้มนะ
ชอบ
อุ๊ยเราไงเราคือคุมหลี
คุณสวยครับอะไรครับคุณสวย
โอ้ไม่ไหวแล้วตรงเนี้ย
จะไปไหน
แบะ ได้ไหนวะ หมูมาแต่ไหนสองตัววะ
เฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
อะไรอะไร
คนขาดสารอาหารทำไมมายืนอยู่ตรงนี้วะ
ใครอ่ะ
โดนใจว่ะ
เองเป็นไรอ่ะ
นี่มัน บี เอ็ม ไอ เกินนี่หว่า
ฮะ
ชีเป็นอะไรของชีชีไหวเปล่า
โอ้ยปวด
ชีไหวไหมมึง
ท้อง ไม่รู้อยากคุยกับแว่น
ไม่มีแว่นด้วยเหรอ ยังไม่เห็น
ปิดไมค์เฉยๆเขาเขาปิดไมค์เฉย
ไม่ มันขึ้นเตือนอ่ะแต่ไม่โดนอ่ะทำไมอ่ะ
มันจะเตือนสามรอบเธอ
ๆ เอาเอาเอาสี่
อย่าอย่าให้มีครั้งที่สี่ เออครั้งที่สาม
เฮ้ยหัวบล็อกเกอรี่
โอ้โหบรอกโคลี
โอ้โหสเปคบางเลย
ชื่ออะไรเสือดาวซะด้วยโคตรน่ากินอ่ะ
สเปคบางเลย
อุ้ย
โอ้ยบังบังบังใจเย็น
อุ้ยฟังน่าเกลียดมากอ่ะ
เยอะหนีไปแล้ว
มันเป็น มันเป็นสไตล์
โอ้ย